สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน วันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำยำวุ้นเส้น สูตรนี้ทำง่ายเป็นสูตรโบราณนะคะทำกินบ่อยทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น ที่บ้านสาวหลาไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะคะ ก็ขาดเมนูเส้นๆไปไม่ได้ โดยเฉพาะเมนูยำวุ้นเส้น ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำเมนูนี้พร้อมๆกันเลย เริ่มจากการหั่นหอมแดงนะคะ วันนี้สาวหลาใช้ประมาณ สามถึงสี่ หัวเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากหั่นเป็นแว่นเอาไว้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกขนาดกลางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็พักเขาเอาไว้ก่อนนะ ซึ่งยำสูตรนี้จะเป็นสูตรโบราณนะคะ เราจะใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีไทย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเราไปทำลาบนะคะ หั่นแล้วก็พักเอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเจ็ดช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อน กระเทียมกลีบเล็กตำให้พอละเอียดประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำมาเจียวให้เขาส่งกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองกรอบแบบนี้ ตักกระเทียมพักเอาไว้ในชามให้เขาสะเด็ดน้ำมัน เหลือกระเทียมติดเอาไว้ในกระทะสักเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป เปิดไฟแรงให้หม้อเดือดไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูบดลงไปสามร้อยกรัม ถ้าจะให้อร่อยจริงๆนะคะ ใช้หมูติดมันแล้วก็เอามาบดนะคะ แล้วก็ลวนให้เขาสุกได้ประมาณนี้ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ประมาณแปดสิบกรัม สาวหลาใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนำไปแช่น้ำนะคะ ให้เขานิ่มแล้วก็นำมาลวกให้เขาสุก เพื่อนๆมีวุ้นเส้นแบบไหนก็สามารถนำมายำได้หมดเลยนะคะเสร็จแล้วเรามาทำน้ำยำกันเลยค่ะ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ สังเกตได้ว่าเครื่องปรุงต่างๆที่สาวหลาใส่ลงไปนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างเท่ากันหมดเลย มันจะได้ง่ายต่อการปรุง คนน้ำยำให้น้ำตาลของเราละลายเข้ากันกับเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ จนน้ำยำของเราเริ่มใส เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่หมูสับนะคะ ตามด้วยมะนาว มะนาวสาวหลาใส่ในขั้นตอนนี้เพราะว่าเพื่อให้มันมีความหอมนะคะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ขยำคลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเข้ากันกับน้ำยำค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกแดงลงไป พริกแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ความเผ็ดตามชอบ เสร็จแล้วใส่หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศ กุ้งแห้งทอดนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชี ยำวุ้นเส้นโบราณจะขาดถั่วลิสงไปไม่ได้นะคะ จะใช้แบบทอดหรือว่าใช้เป็นแบบคั่วก็ได้ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดแซ่บด้วยการใส่พริกทอดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปให้ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ใครจะใส่ถุงมือแล้วใช้ทัพพีคนก็ได้นะคะ ก่อนหน้านั้นได้เห็นว่าน้ำยำของเรามันเจิ่งนองใช่ไหม พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วมันก็จะเข้าเนื้อกันพอดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นโบราณที่หาทานยากมากๆ ใครที่ไม่เคยทานเมนูนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปจัดลงจานพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินแกล้มกับผักสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวา ถั่วฝักยาว หรือจะเป็นผักสลัด ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ หรือจะทำกินกับครอบครัว หรือจะเป็นปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนๆนะคะ ได้หมดเลย หน้าตาน่ารับประทานแถมยังทำง่ายด้วยค่ะ ซึ่งน้ำยำสูตรนี้จะเป็นสูตรกลางๆนะคะ ไม่เผ็ดมาก ไม่เปรี้ยว ไม่หวาน ไม่เค็มมากนะคะ รสชาติพอดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ